เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวโลกทุกคนด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel e.g.s x1 ครับผม โอเคครับวันนี้เราก็มี mod GTA อีกแล้วนะครับผมรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็น mod ที่พิเศษมากนะเพราะว่ามันมาจากเกมดังนะครับผมเกมนี้เนี่ยคือ God of War นะครับผมแต่ว่าเรานำ mod เนี่ยแล้วก็พลังของเครโทที่เป็นตัวละครหลักเนี่ยนะครับเอามาอยู่ในเกม GTA ภาค San Andreas นะครับผม ต้องขอบอกได้เลยนะครับว่า mod ตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับถึงมันจะมีลูกเล่นอะไรที่ไม่เยอะเนี่ยแต่บอกได้เลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยโคตรโหดพลังแม่ง โอ พี มากนะครับคุณผู้ชมครับโอเคนะครับก่อนรับชมนะครับถ้าคุณอยากรู้เป็นยังไงนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่มาใหม่นะครับยังไม่รู้ว่าช่อง e.g.s x1 ทำอะไร ก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าช่อง e.g.s x1 เนี่ยจะทำเกี่ยวกับ mod GTA SAN เป็นหลักนะครับผมไม่ว่าจะเป็น mod ภาพกราฟิก ภาพสวยสอนตั้งค่าเกมหรือว่าลงอะไรต่างๆนะครับพวก mod จิปาถะนะเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเกม GTA อยู่แล้วนะครับหรือว่า player ที่เล่นเกม GTA อยากหา mod อยากหาอะไรใหม่ๆในการเล่นเกมนี้นะครับผมช่อง e.g.s x1 เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะครับผมนะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเผื่อใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการลง mod กันเลยนะครับผมมาเราไปเริ่มเลยนะครับอันดับแรกนะเพื่อนๆก็จะต้องโหลดไฟล์ใต้ล่าง description ก่อนเผื่อหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า mod ลงยังไงนะครับบอกได้เลยว่า mod เนี่ยลงง่ายมากๆมันไม่ต้องใช้อะไรเลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่อง mod เลยก็ได้นะครับเพราะว่าแอดเนี่ยนะครับได้ทำทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะในไฟล์ตัวนี้นะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆมีตัวเกมต้นฉบับครับผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยโหลดไฟล์ที่แอดทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับและก่อนโหลดไฟล์เนี่ยอย่าลืมนะครับดูวิธีการกดข้ามลิงก์ด้วยเผื่อหลายๆคนชอบมาถามว่าโอ้โหแอดครับโหลดยังไงครับผมโหลดไม่เป็นบางทีโหลดไปไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมแอดทิ้งวิธีการกดข้ามลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปรับชมด้วยนะครับก่อนถามนะพอเพื่อนโหลดไฟล์อะไรเสร็จแล้วนะครับผมไฟล์พร้อมอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อนๆแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะได้ไฟล์แบบนี้เลยนะฮะแอดต้องเน้นย้ำว่าได้ไฟล์แบบนี้เป๊ะๆนะเพราะว่าแอดเนี่ยจะอัพตัวนี้ไว้ให้นะมันจะไม่แตกต่างจากนี้อย่างแน่นอนนะครับผมพอเพื่อนๆได้ไฟล์อะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็ให้ทำการ Copy ทุกอย่างที่อยู่ในไฟล์ GTA God of War Mod นะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ย Copy ทุกอย่างเลยนะที่อยู่ในนี้นะ Copy ไปเลยแล้วก็วางลงตัวเกมของเพื่อนๆเลยตัวเกมเพื่อนๆเนี่ยแอดแนะนำนะว่าอย่าเพิ่งมีพวก mod loader หรืออะไรเลยนะเป็นแค่ตัวเกมเปล่าๆนะเป็นตัวเกม original เลยยังไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ก๊อปไฟล์ตัวนี้ลงไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องลง mod พื้นฐานนะเพราะว่าในตัวไฟล์ตัวนี้เนี่ยเขามี mod พื้นฐานให้อยู่แล้วนะครับได้แก่ Creo Mod Loader นะครับผมพวกสคริปต์อะไรเขามีให้อยู่แล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะตัวแค่ไขภาพอะไรเขาก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะถ้าสังเกตจากในไฟล์นี้นะครับ เขามี widescreen มีอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปลงเพิ่มนะจบแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าเล่นในตัวเกมได้เลยนะครับผมเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันดีกว่าว่าตัวเกมจะเป็นยังไงหลังจากที่ลง mod เสร็จแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่กันในเกม GTA SAN ANDREAS เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการลง mod เรียบร้อยแล้วนะครับ mod เนี่ยจะมีสิทธิพิเศษอะไรหลายๆอย่างนะถ้าเกิดเป็น mod แบบนี้นะครับผมก็คือว่าจะมีพวกเรื่องภาพเรื่องความลื่นไหลของตัวเกมเนี่ยแถมมาให้นะอันนี้เนี่ยคือเฉพาะ mod ตัวนี้นะครับผมจะมีแถมมาให้เนาะแอดก็ต้องบอกได้เลยว่าแม่งพิเศษจริงๆนะครับได้ mod God of War ด้วยแล้วก็ได้ mod พวกภาพลื่นๆภาพเต็มจออะไรแบบนี้ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบนะครับผมซึ่งแอดเนี่ยก็ถือว่าชอบมากเลยนะเพราะว่ามันแถมความลื่นไหลในเกมให้นะครับผม frame rate วิ่งไปร้อยกว่านะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมสุดยอดมากเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า mod เจ้าตัว God of War เนี่ยจะมีการ activate แล้วก็ disactivate ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมวิธีการเปิด cheat mod ตัวนี้นะครับผมให้ทำการพิมพ์คำว่า G O W E นะครับนะมันจะกระพริบแบบนี้แล้ว skin Kratos ก็จะมาเรียบร้อยแล้วนะสังเกตที่ขวามือด้านบนนะครับผมตรง เอช ยู ดี เนี่ยจะเห็นได้ว่าเลือดเนี่ยยาวมากๆนะครับคือเลือด ซี เจ ปกติก็จะมีเท่านั้นแหละแต่ว่าเวลาแปลงร่างเป็นเครโทสแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มหลอดเลือดมาให้อีกแล้วมันยาวมากเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถมีพลังที่เยอะมากถ้าเกิดใครอยากได้พลังแบบเต็มๆนะครับผมให้ทำการเพิ่มสูตรไปก็ได้ครับคุณผู้ชมครับนะมันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่านี่เป็นการรีวิว mod นะครับก็เดี๋ยวแอดจะกดสูตรเพิ่มเลือดกับเกราะนะครับปรากฏว่าโอ้โหสุดยอด ถือว่าแจ่มเลยตอนนี้เลือดกับเกราะเต็มแล้วนะครับเคโทสเนี่ยพลังแม่งแบบ overdose แน่นอนนะครับต่อไปนะครับผมจะสังเกตได้เลยว่าตัว skin ของเคโทสเนี่ยนะครับจะเป็น skin ที่แบบไม่ใช่ skin กากๆนะ skin เก็บรายละเอียดดีนะคุณผู้ชมสังเกตจากหน้านะครับท่าทางตัวละครใบหน้าหรือว่ารอยอะไรต่างๆที่อยู่ตามร่างกายเนี่ยนะครับจะถือได้เลยว่าไม่ใช่ skin กระหลัวนะครับผมเป็น skin ที่ดีมากๆเพราะว่าเขาเก็บรายละเอียดมาดีไงคุณผู้ชมมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อาวุธประจำกายของเขานะครับจะเป็น blade นะครับแอดขอเรียกสั้นๆว่า blade แล้วกันเพราะว่าแอดไม่ใช่แบบคอเกมอะไรของ God of War สักเท่าไหร่นะครับผมอาวุธที่มือของเครโทสเนี่ยจะมีเพียงแค่อย่างเดียวก็คือดาบของเขานะครับดาบคู่ใจนะเราสามารถเลื่อนเก็บได้นะถ้าอยากได้หมัดอย่างเดียวอาวุธของเขาก็จะไปแขวนอยู่ข้างหลังนะแต่ว่าข้อเสียเลยก็คือมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่มันเหมือนกับแบบดาบแม่งเดินตามตัวมากกว่าที่ตัวจะแบบพกดาบเอาไว้อะเอออะไรประมาณนั้นเนี่ยเห็นไหมมันจะติดตัวแบบเนี้ยมันทำให้ดูแบบแปลกๆนะคุณผู้ชมแอดก็เลยอยากจะแนะนำว่าเวลาเครโทสจะไปไหนหรือว่าอยากจะเล่น skin ตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ถือดาบไว้ดีกว่าเพราะว่ามันจะดีกว่านะครับผมมันก็ไม่ได้แบบถือว่าเป็นการลกอะไรเกี่ยวกับวิธีการเล่นเลยนะไม่ได้ทำให้เกมเดินช้าลงหรือว่าไม่ได้ทำให้ตัวละครเนี่ยมี skill ที่น้อยลงนะครับทุกอย่างเท่าเดิมหมดเพียงแต่ว่าถ้าเกิดห้อยแบงค์หลังเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเออห้อยแบงค์ข้างหลังมันจะอย่างเงี้ยแอดแอดว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะสู้กับเอามาถือในมือจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะแบบเออ skin มันจะดูดีกว่านะครับถ้าพูดถึงจริงๆแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวอันต่อไปเลยดีกว่านะครับผมเครโทสตัวนี้วิ่งเร็วเท่าเดิมนะครับ ซี เจ วิ่งเร็วยังไงเครโทสก็วิ่งเร็วแบบนั้นแหละนะครับเขาไม่ได้มี skill ในการวิ่งเร็วนะครับแต่ว่าเครโทสตัวนี้มี skin พิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับมีพลังพิเศษอย่างนึงก็คือเขาสามารถกระโดดสูงได้ครับผมเดี๋ยวมาดูการกระโดดของเขานะครับนี่ เห็นไหมมันสูงมากเลยนะ ปกติเนี่ย ซี เจ Skin Original ไม่สามารถที่จะ jump high ได้ขนาดนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะกระโดดสูงได้ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าพี่เครโทสเรากระโดดได้เลยครับผม ถามว่าสูงแค่ไหน ปีนขึ้นข้างบนได้อะเนี่ย เห็นไหมเฮ้ย นี่มันสูงมากเลยนะ ปกติ skin ซี เจ ทำไม่ได้นะครับ ที่จะกระโดดได้สูงอะไรขนาดนี้นะครับผม เนี่ย ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ เคโทสกระโดดข้ามบ้านได้อะนะครับ เนี่ยเขาจะแถมแบบ mod กระโดดสูงมาให้นะทำให้เครโทสเนี่ยมีพลังในการกระโดดสูงนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดาบดีกว่า ว่าดาบเขาเนี่ยมีพลังอะไรบ้างนะครับผม ไม่ได้แบบเอามาถือเล่นนะ ไอเวลากระโดดสูงแล้วเนี่ยนะครับ เคโทสเนี่ยจะมีหลอดเลือดที่อึดกว่าปกตินะครับผม ถ้าเกิดเทียบกับ ซี เจ ดูแล้วเนี่ยนะครับ เวลากระโดดลงมาจากที่สูงเนี่ยต้องร้องแอกหรือไม่ก็แบบเลือดลดไปเกือบครึ่งหลอดนะ แต่พอเวลาเรากลายมาเป็นเครโทสแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียเลือดหรือเปล่า นี่ฮะ เสียแบบนิดเดียวเผลอๆจะไม่เสียเลยนะ เพราะว่าแอดมองดูแล้วเนี่ยมันนิดเดียวจริงๆอ่ะมันน้อยมากนะครับ ขนาดกระโดดจากที่สูงนะ ถ้าเกิดเป็น ซี เจ เนี่ยน่าจะครึ่งหลอดอะนะครับ ถ้าเป็น ซี เจ แอดว่าหมดครึ่งหลอดนะ แต่พอกลายร่างมาเป็นเคโทสแล้วเนี่ยก็นั่นแหละฮะ พลังแม่ง overdose จริงๆนะครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดาบดีกว่า เออ หลายๆคนรอดาบเนาะว่าดาบ skill ดาบจะเป็นยังไงนะครับผม ขอเตือนก่อนให้เบาเสียงก่อนนะ เพราะว่าเวลามันปล่อยพลังออกมาเนี่ย ปล่อย power ออกมาเนี่ย เสียงแม่งดังมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม นี่เป็นไง โอ้โห นี่ฮะ คือแบบเสียงมันแบบใช้ได้เลยนะ แต่ให้เบาเสียงเพราะว่ามันจะมีอีกท่าหนึ่งเสียงโคตรดัง เดี๋ยวเดี๋ยวแอดทำให้ดูนะ อันนี้ขอแบบ เนี่ยเห็นนะ เสียงดังมากอะ ดูเสียงฮะคุณผู้ชม โอ้โห ระเบิดรถนิดนึง ระเบิด เออ เห็นไหมคุณผู้ชม เสียงแม่งร้อยล้านเดซิเบลอะมันดังมากเลยนะ อันนี้ต้องยอมรับนิดนึง คือมันดังมากนะครับผม เออ แล้วลืมบอกไป เคโทสกันระเบิดได้นะครับ ไม่ตายนะครับผม กันระเบิดได้ ไม่ตายครับ เออสำหรับใครที่แบบว่า โอ้โห เคโทสพลังขนาดไหนนะ เมื่อกี้โดนระเบิดไม่ตายนะครับ เลือดไม่เสียเหมือนเดิม เออ แต่ทำไมตอนแรกแอดเล่นแล้วมันมันลดมานิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เออ มันอาจจะแบบผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ แต่โดยรวมแล้วเมื่อกี้โดนระเบิดไปตั้งหลายแบบนะฮะแล้วแบบอยู่ใกล้รัศมีระเบิดด้วย ตัวละครก็ไม่เป็นอะไรนะครับผม เนี่ยก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับเอ่อ skin พลังของเครโทสนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยมาดูว่าถ้าเกิดกดโจมตีรัวๆจะเป็นยังไงนะครับ ดูการเล่นท่า เนี่ยจะมีการกระโดดด้วยนะตอนท้ายรู้สึกได้ ดูฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่โอ้โหจะมีการกระโดดหมุนตัวนะครับคุณผู้ชมครับ กระโดดหมุนตัวเพื่อแบบเล่นพลังเพิ่มเติมนะครับโอเค แล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้ากระโดดสูงผสมกับการที่เครโทสออกอาวุธออกดาบเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับผมปึ๊บ นี่หมุนหมุน โอ้โห ระเบิดดีครับรออะไรอ่ะดูฮะท่านผู้ชมหมุนหมุน โอ้โห สุดยอดมากครับคุณผู้ชม โอ้โหพลังเมื่อกี้นี้ทำลายล้างมหาศาลนะกระโดดสูงบวกคลิกซ้ายนะครับผม ปึ๊บโอเคลดระเบิดเลยอะระเบิดให้กูหน่อยเถอะเออโอเคนะจะได้ไม่เสียหน้าเท่าไหร่ <laughs> เผื่อบางทีออกอาวุธออกพลังแล้วนิ่งนะฮะอะไรประมาณนี้เนาะก็นะจะจะช่วย save แอดได้ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคเมื่อกี้รู้สึกว่ากระโดดสูงเนี่ยเลือดลดมานิดเดียวเองนะถือว่าเคโทสเนี่ยก็ถือว่ามีพลังในการอดทนสูงมากเลยทีเดียวเชียวนะครับผมอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะสรุปแล้วก็คือ skin ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีหลอดเลือดที่เยอะมากกว่าปกตินะครับแล้วก็เคโทสของเราเนี่ยกระโดดสูงมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็พลังดาบนะครับสามารถใช้ดาบได้ในการกดคลิกซ้ายนะฆ่าแบบตัวละคร เอ็น พี ซี ได้ภายในคลิกเดียวแล้วก็กระโดดสูงผสมบวกคลิกซ้ายจะเป็นการเล่นท่าผสมนะครับผมก็ทำให้มีแรงในการที่จะแบบว่าโจมตีมากยิ่งขึ้นมีระยะที่สูงมากยิ่งขึ้นในการออกอาวุธแล้วก็การโจมตีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูดีกว่าว่าสำหรับการปิดสูตรนะครับปิด cheat menu ทุกอย่างกลับสู่โหมดปกตินะครับของ skin ตัวนี้ให้ทำการกด G O W D นะครับเพื่อทำการปิดสูตรทุกอย่างนะครับผม อ่าก็จะกลับมาสู่ตัวละคร ซี เจ ตามปกติแล้วนะอันนี้ก็คือไม่มีพลังเลยเลย ซี เจ ก็กระโดดปกติไม่มีดาบไม่มีอะไรเหมือนเมื่อกี้แล้วนะเคโทสก็ออกจากร่าง ซี เจ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปครับหวังว่าคลิปนี้ mod นี้นะน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังหา mod เล่นอยู่นะเพราะว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ mod God of War อย่างเดียวมันยังมี mod ภาพมี mod อะไรต่างๆนะที่แบบทำให้ตัวเกมเนี่ยเล่นแล้วดูดีมากขึ้นเพื่อนๆไม่จำเป็นที่ต้องแบบลง mod God of War แล้วจะต้องเล่น God of War อย่างเดียวเอาตัวเกมตัวนี้หรือว่าเอา mod ตัวนี้ไปช่วยทำให้เกมมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นเอาไปเล่นแบบว่าเวลาทำเนื้อเรื่องหรือทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ frame rate ที่สูงกว่าตัวเกมแบบปกตินะครับผมโอเคเอาละครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมจนจบครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปผิดพลาดอะไรหรือว่าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบายชาวโลกครับผม